โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์บิ๊กแมตช์พี่จะเลือกเกมเวลาตีสองตรงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกม Monday Night ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซฟอเรสต์มี สิบ แต้มจากการชนะ สอง เสมอหนึ่งอ่าเสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับ เกมล่าสุดบุกเสมอกับเชลซีมา หนึ่งต่อ หนึ่ง ครับนูโน่เอสปิริโตซานโตนะครับกุนซือชาวโปรตุเกสจะยังหมดสิทธิ์ใช้งานเจมส์วอร์ดพราวครับที่ไปโดนใบแดงนัดล่าสุดก็จะติดโทษแบนในคืนวันนี้นะครับแกนหลักประตูเป็นแมตต์เซลนะครับเกมรับก็มิเลนโควิดกับมูริลโลตรงกลางไรอันเยสแนวรุกคารามาซันโอดอยนะครับเอเลียสแอนเดอร์สันมอร์แกนกิตไว้คริสบูธนะครับแล้วก็มีไตโวเนยี่เป็นตัวเลือกครับในขณะที่พาเลตมี สาม แต้มจากการเสมอ สาม แพ้ สี่ เกมล่าสุดแพ้คาบ้านในลิเวอร์พูลมา ศูนย์ต่อ หนึ่ง นะครับหรือว่ากราสเนอร์กุนซือชาวออสเตรียครับก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างดีนเฮนเดอร์สันเป็นประตูนะครับเกมรับมาร์คเกฮีตรงกลางอดัมวาตันเจฟเฟอร์สันเลอมานะครับด้านข้างก็พวกดานิเอลบูยอสไทลิกมิเชลแนวรุกก็มีทั้งเอเซ่อิสไมลาซาเฮนริก มีเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียนะครับชองมาเตต้าก็เป็นตัวเลือกเหมือนกันครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเสมอกัน สอง นัดเลยนะครับในบ้านฟอเรสต์จบ หนึ่งหนึ่ง บ้านพาเลตจบ ศูนย์ศูนย์ ก่อนเกมเขามองฟอเรสต์เป็นต่อเล็กน้อยนะครับแม่จริงๆฟอเรสต์ฤดูกาลนี้ฤดูกาลนี้เหนียวแน่นมากนะครับเล่นมา เจ็ด นัดแพ้แค่เกมเดียวแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็หนักไปทางเสมอนะครับแถมวันนี้ไม่มีเจมส์วอร์ดพราวด้วยที่ติดโทษแบนส่วนพาเลตถ้าดูจากตัวผู้เล่นสู้ได้สบายครับเกมแบบนี้หลังจากพักเบรกทีมชาติไปน่าจะไปจูนกันมาใหม่ครับวัดใจคริสตัลพาเลตทีมเยือนครับพี่เจตมองว่าคืนวันนี้ปิดประตูแพ้นะครับไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับให้เชียร์คริสตัลพาเลซเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย